อยากเห็นเมนูหนึ่งที่เขาบอกว่าต้องจองคิวกันเป็นเดือนเลยเขาบอกผมว่าแน่ใจเหรอว่าจะกินคนเดียว
แน่ใจเหรอว่าจะกินคนเดียว
โอ้โหแม่งไม่น้อยลงเลยอ่ะ ใช่เวลาไหมฮะ
เช้าไปแล้วเช้าไปแล้ว
ตี 3 ตี 4นะครับผมแล้ววันนี้จะพาไปโตเกียวนะฮะพาไปกินอาหารจานยักษ์แต่ก่อนที่ผมจะไปนะครับขอบคุณนะครับ Soxy ครับผมนี่ Soxy นะครับผมที่ก็มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับผมนะครับขอบคุณมากถุงเท้าทรงซ่อนของ Soxy ตัวนี้ครับมีนี่ข้างในผมอยากให้ดูนี่ non slip band non slip band เนี่ยเขามีใส่เพื่อการหลุดออกจากเท้านะครับเวลาเราใส่ไปใช่ป่ะเท้าจะไม่หลุดออกจากถุงเท้านะครับอันนี้ฮะแล้วก็เวลาใส่นะเราก็จะใส่ ที่สำคัญตัวนี้เป็นถุงเท้าทรงซ่อนด้วยแล้วเวลาใส่เข้าไปนะครับ เห็นปะเนี่ย non slip band จะอยู่ข้างหลัง ใส่นุ่มสบายดีนะครับผม ก็เหมาะนะครับใส่กับรองเท้าดีๆถุงเท้าดีๆก็เหมาะกับทริปที่ผมจะพาไปกินอาหารจานยักษ์นะครับจะได้มี แรงลุยนะครับไป เดี๋ยวตกเครื่องนะฮะไปดีกว่านะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่เจแปน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เราอยู่ที่ไหนกัน
ไม่รู้ตอนนี้กูเบลอไปหมดแล้ว
ไม่รู้ตอนนี้กูเบลอไปหมดแล้ว
ทำไมเราอยู่ดีๆเรามาบนเครื่องเลยเพราะอะไร
ผมวาร์ปมา
ผมวาร์ปมา
หายใจแรงทำไมอ่ะ
เหนื่อย
พี่เจไม่เห็นเป็นไรเลย
เด็กกว่าไงนั่นแก่แล้วจมูกบานด้วย
จมูกบานด้วย
ไม่อยากนั่งใกล้เลยแย่งอากาศหายใจแย่งอากาศหายใจ
ไม่ตบให้กระบุญแล้วนะ เหตุผลที่ผมมาญี่ปุ่นผมอยากให้เห็นไอ้นี่มากเลยเห็นร้านเขาบอกว่าข้าวหน้ากุ้งทอดเมนูเนี่ยต้องจองเป็นประมาณแบบเป็นเดือนๆเลยนะครับว่าจะได้กินเมนูนี้นะครับร้านเขาจะหยุดประจำปี2วันเนี่ย ดูดิ ผมอยากจะรู้ว่ามันใหญ่จริงๆอันนี้มันเบลอร์นะไม่ใช่เขาถ่ายเบลอร์นะเนี่ยรู้
กล้องเราเบลอร์
ใช่ใช่ใช่กล้องในนี้มันเบลอร์ กุ้งทอดแบบมันสูงแบบขนาดเนี้ยแล้วเขาบอกเมนูเนี้ยต้องจองเป็นเดือนเลยต้องไปดูกันนะฮะ
อ่าเฮ้ย
ไปกินข้าวไปกินข้าวหมูทอด
นี่เราจะพาไปกินข้าวกุ้งทอดย่านคูนิทาจิโอ้งงว่ะผมให้ดูรูปไปแล้วอะว่าแบบเป็นข้าวแบบกุ้งทอดแบบสูงมากๆผมก็อยากจะรู้ว่าของจริงอะมันใหญ่สักแค่ไหนต้องจองกันเป็นเดือนเลย แปลว่าอะไรบิม
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ กำลังจะมีรถไฟฟ้าเข้ามา สถานีสะพานควาย
สถานีสะพานควาย
ไม่ใช่ ไปฮะเราขึ้นขบวนนี้ นี่ไง รถไฟฟ้าต่างจากบ้านเรายังไง Next station ทองหล่อ It's a train station
งานบ้านเขาดีนะ
งานรถไฟฟ้าเหรอ
ใช่ เออ แบบไม่มี
หมายถึงรถไฟฟ้าเหรอ
รอยต่อไม่มีอะไรเลย
แต่ขาวมากนะพูดถึง
ขาวหมายถึงคนอ่ะ
สติ๊กเกอร์ ตอนนี้เราก็ลงที่สถานีคุนิทาจินะครับผมเดี๋ยวเราออกตรงป้ายนี้เลยนะสำหรับคนที่อยากมากินตามผมอะ South Exit
ผมแค่เป็น
แล้วเดี๋ยวเราก็เดินไปที่ร้านต่อประมาณ6 นาทีก็ถึงร้านแล้วป่ะ ถึงแล้วฮะ นี่แปลว่าอะไรกูก็ไม่รู้หรอก ถึงแล้ว อาริโตโซมัมสมาร์ท
มาเซ่อันนั้นมาเซ่
มาแล้วฮะนี่เมนูเขาจะเป็นภาษา ญี่ปุ่นทั้งเล่มอย่างเงี้ยนะ แต่ละจานก็มีแบบ 2,000 เยน 1,400 เยน 1,600 เยนอะไรเงี้ยเหตุผลหลักที่ผมมาร้านนี้นะเพราะผมอยากเห็นเมนูนึงที่เขาบอกว่าต้องจองคิวกันเป็นเดือนเลยผมให้พี่ไกด์เข้าไปสั่งให้ใช่ป่ะทางแม่ครัวที่นั่นอ่ะเขาบอกผมว่าแน่ใจเหรอว่าจะกินคนเดียว
แน่ใจเหรอว่าจะกินคนเดียว
เพราะว่ามัน45ชิ้นได้ ใหญ่มากๆเดี๋ยวเรามาเห็นพร้อมกันทีเดียวเลยเดี๋ยวรอทำเสร็จก่อนนะ ในรูปมันเล็กมากเลยอะแต่ของจริงคือแบบพอกูเห็นแล้วกูช็อกอะมีหน้าตะกี้ที่เขาถามผมนะเขาถามว่าคนเดียวจะกินหมดเหรอผมกลับมาพูดถึงคำพูดนั้นนะว่าใช่จะกินหมดเหรอ
จะกินหมดเหรอ
ทั้งหมดนะฮะก็จะมีอยู่48แผ่นเรามาลองกินดูดีกว่าว่าจะกินหมดหรือเปล่า มา มันแต่ตัวแป้งเขาอะนุ่มนะ นี่คือหนึ่งในจานยักษ์ที่ญี่ปุ่นที่ผมหานะครับยังมีอีกหลายร้านเลยนะฮะ หอมมากเนาะเพราะในนี้เขามีหอมซอยด้วยคิดถึงกุ้งแพบ้านเราอะแต่กุ้งแพบ้านเราเขาจะทอดแบบแข็งใช่ป่ะแต่แป้งในนี้จะนุ่มกว่าแล้วเครื่องข้างในจะหอมกว่าเยอะเลยอร่อยดีนะฮะ ต้องลองกินให้หมดนะฮะ ญี่ปุ่นเป็นเมืองของนักกินเราจะต้องตามหาร้านจานยักษ์ ลงมาให้ดูว่ามันเยอะจริงอะว่ามันมีกี่แผ่นเนี่ยดูหูบ้าไปแล้วดูดิผมให้ดูว่ามันเยอะแล้วกินก่อนกินก่อนกินตรงนี้กัน
พี่สั่งข้าวไหม
แล้วข้างล่างข้าวเต็มถ้วยบ้าเมนูปราบเซียน ยอมรับคนเรียนนะคนเรียนเก่งมากมา เจ้าของร้านที่นี่ครับเขาจะไปเที่ยวเมืองไทยปีละ2 ครั้งเขาบอกเขาชอบประเทศไทยมากดีใจนะฮะที่มีคนญี่ปุ่นที่รักในบ้านเรา คนที่กินเมนูนี้หมดนะครับเป็นนักแข่งของญี่ปุ่นนี่แหละที่ถ่ายในรายการอุยกูแชมเปี้ยนนะครับคนวงการเดียวกัน
คนวงการเดียวกัน
เฮ้ยเห็นข้าวแล้วเว้ยแต่คือข้าวมันคือมันเต็มถ้วยจริงๆอะ ข้าวไม่ได้แน่นอย่างเดียวกุ้งทอดก็แน่นมาก ข้าวเขาเต็มโถจริงๆนะเนี่ยลึกขนาดนี้คือข้าวพูนยันข้างบนเลยครับ เรากินไปเยอะมันก็เลี่ยนเหมือนกันนะมันเลี่ยนนะยากมาก ไม่เห็นจะยากเลยทำอย่างนี้แค่48 ครั้งเอง ในรูปอะมองเล็กๆของจริงมากูช็อกเลยนึกยกหัวคนมา เขาบอกว่าเปิดร้านมาเคยมีคนกินหมดแค่คนเดียวเป็น fighter คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกนักแข่งกินว่า fighter นะฮะเป็น fighter ของประเทศญี่ปุ่นซึ่งดังเหมือนกันแหละถ่ายรายการพวกทีวีแชมเปี้ยนเหมือนกันผมจะเป็นคนแรกของประเทศไทยและก็จะเป็นคนที่2ของร้านนี้ให้ได้นะฮะผมจะทำเต็มที่นะผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้แค่ไหนแต่ผมจะทำให้ได้
ทำไม่ได้เขาบอก
ทำไม่ได้ครับผม เขาบอกผมว่าทำมาได้
ทำมาได้
จำไปเนี่ยแปลว่าสู้ๆ แต่ผมฟังไปว่าทำมาได้ ไฟโตไฟโต โอ้โหแม่งไม่น้อยลงเลยอ่ะ ตรงๆป่ะคุณไม่มั่นใจอย่างตรงไหนป่ะคงมันเล่นไง
ครั้งหน้าต้องมาทำสองถ้วย
มาทำคนเดียวไอ้ตัง
ลายตัว
ถ้วยนึงเอาทำให้มันหมดก่อนเถอะ
ถ้าคิดเป็น100%ของกระเพาะพี่ตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่
180
180
เฉพาะเหรอ
ถ้า100%
ประมาณ80มันเป็นเพราะความเลี่ยนด้วยแหละมันไม่ได้เกี่ยวกับเพราะความอิ่มเลยแต่ชิ้นเนี้ยครบ100เลยนะ อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวหมด
นิดเดียวจะอ้วก สุดท้าย
สุดท้ายหมดแล้ว
โอ้ย
อันนี้ก็โตอะไรไม่ตา อันนี้ก็โตไม่ตา โอ้ ตอนนี้ครับไม่ทันแล้วครับต้องขับรถไฟแล้วครับผม ครับ ขอบคุณนะครับ ไป
ไป go go go
go go go
เร็วเร็ว ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เชี่ย
นี่จุกว่ะ
รอด้วยรอด้วย
จุกต้องขอโทษก่อนนะฮะคือยังไม่ทันล่ำลาเลยที่ล่ำลาเจ้าของร้านไปเมื่อกี้ก็ด้วยความที่รถไฟรอบสุดท้ายแล้วผมขึ้นมาคือผมรีบมากแล้วคือขึ้นมาวิ่งเข้าประตูรถไฟรถไฟออกคงมีคนเคยได้ดูเทปที่ผมใช้ถุงเท้าซ็อกซี่เพราะซ็อกซี่เคยส่งถุงเท้ามาให้ผมใช้เทปนึงที่ผมพาแม่ไปกินร้านตั้งจั่วหลี ตั้งจั่วหลีที่ผมพาแม่ไปกินอาหารจีนนะฮะต้องบอกเลยว่าขอบคุณมากวันนี้เขาก็เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับผมนะครับแล้วเขายังส่งถุงเท้าสวยๆมาให้ใช้ด้วยนะครับถุงเท้าซ็อกซี่เลยเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมี non slip band นะครับ
โหนี่ตัวใหม่นี่
ใช่ใช่ non slip band ต้องบอกเลยว่าใส่ไปเนี่ยเคยแบบเวลาเราใส่แล้วอ่ะมันจะไม่ทำให้ถุงเท้าหลุด อันนี้ดีอันนี้ดี
เหมือนไม่ได้ใส่ถุงเท้า
เหมือนไม่ใส่ถุงเท้าดีมากเลยก็การมาเที่ยวญี่ปุ่นต้องบอกนิดนึงว่า เราต้องเดินเยอะอยู่แล้วมันเป็นทริปเดินทริปวิ่งได้เลยนะครับขอขอบคุณมากนะครับที่ Soxy เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับผมนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็ทำได้แล้วเพราะว่าร้านนั้นน่ะเคยมีแค่คนญี่ปุ่นที่แข่งทีวีแชมเปี้ยนทำได้แค่คนเดียวเองแล้วก็ยังไม่มีใครเคยทำได้ผมดีใจมากที่ผมได้เป็นตัวแทนคนไทยที่มาลองทำร้านนี้แล้วก็ได้ยอมรับเลยว่าวันนี้เหนื่อยมากๆนะครับก็ขอบคุณมากที่ทุกคนให้กำลังใจขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้ก็ดีใจมากเลยแล้วผมก็จะอยู่ที่โตเกียวอีกหลายวันเลยเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะไปตามหาร้านอาหารจานยักษ์อีกนะครับแต่อาจจะไม่ได้ลงติดต่อกันนะผมหาได้ผมก็จะทำแล้วก็จะเสนอลงไปในช่องพีทอีทแหลกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับพีทอีทแหลกทางช่อง YouTube Facebook นะครับแล้วไป follow ผมที่ IG peach_eat_laek กันด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีเพจ Eat Laek ด้วยนะเพจ Eat Laek ใน Facebook นะครับอันนี้เป็นเพจเกี่ยวกับอาหารเลยซึ่ง ก็จะเป็นแบบถ่ายร้านอาหารสวยๆน่ากินมากมายเลยนะฮะแล้วมีอีกหนึ่งช่องนะครับคือช่อง The Big Door นะครับผมก็อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับถ้ามีคลิปอะไรใหม่ๆก็จะลงแล้วก็จะได้แจ้งเตือนจะได้รู้ก่อนใครนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วขอบคุณจริงๆที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมวันนี้ผมไม่มีแรงนะครับเดี๋ยว ก็นอนแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ออกตามล่าหาร้านอาหารจานยักษ์อีกนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย